สวัสดีจ้า เจี๊ยบโจอี้ ชาแนลค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเจี๊ยบสิพาพี่น้องมาเก็บบักส้มมอ <laughs> นี่บักส้มมอ บักส้มมอพี่น้อง นี่เดี๋ยวเบิ่งนี่ นี่หน่วยจังสีเด้อ ผู้ใดบ่เคยกินเด้อ เนาะค่ะ บักส้มมอ นี่ต้นบักส้มมอ อุ้ย มันเลี่ยมตา เห็นบ่ค่ะ เห็นบ่ เนี่ย เดี๋ยวเฮาสิพากันมาเก็บบักส้มมอ นะคะ จะเป็นหน่วยจังสีนี่ มันหล่นลง เฮาก็เก็บเอา นี่มันหล่นลง ถ้ามันหล่นลงใหม่ๆ ก็จะออกหมากสด นะ เอาไปกินแบบใด เอาไปกิน เพิ่นสิเอาไปกินกับป่น นี่
ป่นนี่เลยนะ
ไปกินกับหยังเกาะ
เกลือครับ ส้ม ไปดอง ไปกินเกลือ
เอาไปดอง เอาไปกินแจ่มเกลือ แจ่วเกลือ พริกเกลือ เดี๋ยวเหรอ ใช่ล่ะ นี่ เอ๊ะ นี่ เห็นบ่ กินนะ มันหล่น มันหล่นใหม่ๆ ก็จะเป็นหน่วยสดๆ นี่ เป็นหน่วยสดๆ จังซี่ นี่ เห็นบ่ อึ๊บ อู้ นี่ อู้ ทางที่นี่
หน่วยใหญ่
โอ้ หน่วยเบ้อเร่อ เอาไปจ้ำแจ่ว แล้วแต่ว่าถ้าเป็นแถวบ้านเจี๊ยบที่ทางสารคามเพิ่นจะเอาไปกินกับป่นนะคะ แต่ละบ้านสิกินบ่คือกันเด้อพี่น้อง ย้ำมาอีกจักน้อยพี่น้องย่างย้ำมาอีกจักน้อยมาพ้อบักกอก นี่ อุ้ย บักกอกยังคือมันหน่วยใหญ่พุ่นนะ เห็นเนาะค่ะ โอ้ นี่ บักกอกใส่ตำบักหุ่งใส่ต้มปลา <laughs> นะคะเฮ็ดเป็นส้มได้นะคะเฮ็ดเป็นส้มได้ นี่ นี่มีแต่หน่วยใหญ่ๆพี่น้องอันนี้ถือว่าเป็นบักกอกขนาดใหญ่ต้นนี้แซ่บนะคะต้นนี้แซ่บส้ม นี่ส้ม นี่คือบักกอก กับบักส้มมอนี่ บักส้มมอ เอาไปดอง เอาไปกินกับป่นกับแจ่วเอาไปกินจ้ำแจ่วกิน
ไม่เก็บให้